ก็สวัสดีนะครับ อันนี้ก็จะมาออกแบบเหรียญรูปไข่นะครับ แบบงานที่สองนะครับ อ่าเราจะมาตัดกันเลยนะครับ สมมติผมออกแบบ ชิ้นงานนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ก็สังเกตว่าพระมีการเอียงนะครับ ให้เรากดคลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเรายังไม่เลือกให้เราเลือกแบบนี้ก่อนนะครับ จะมีจุดไข่ปลานะครับ แล้วคลิกอีกหนึ่งครั้งก็จะหมุนให้ตรงนะครับ จากนั้นก็เอาเมาส์นี่ครับสีดำไปจิ้มที่ตัวเลขนี่นะครับ ลากมา ข้างบนก็ได้นะครับ ตัวเลข center นะครับ เพื่อเราจะมองให้ดูว่าพระมันอยู่กึ่งกลางนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ ออกแบบนะครับอันนี้ผมเล็บลบนี่ไปก่อนนะครับ อันดับแรกแล้วก็ไปที่เส้น hairline นะครับ double click สองทีโอเค ลากเป็น hairline เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาที่วงกลมนะครับ ครอบนะครับ ลักษณะสมมุติว่ามันใหญ่เกินไปแบบนี้เราคลิกที่ตรงนี้นะครับ Control Curve ปุ๊บแล้วก็มาที่ Shape Tool นะครับ คลิกหนึ่งครั้งขยับขึ้นไป คลิกที่จุดขยับ มาทางซ้าย ปลายลูกศรนี้ถ้าเราดัด ไม่มีการโค้งแบบนี้นะครับเราต้องมาติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าโอเค ติ๊กตรงนี้นะครับปุ๊บมันถึงจะดัดไม่เป็นไรนะครับเนี่ย มันถึงจะดัดได้ข้างเดียวนะครับ ดันขึ้นไป อ่า ก็โอเคครับเส้นก็ชิดขอบเหรียญนะครับต่อมานะครับเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ อ่านะครับ เปลี่ยนสีฟ้า จากนั้นนะครับก็ไปที่ปากกานะครับตรงนี้นะครับคลิกซ้ายค้างนะครับมาค้างไว้แล้วก็มาที่ปากกาจิ้มนะครับ บนเส้น ให้มันชนกันนะครับปึ๊บแล้วก็ ดัดนะครับปึ๊บครอบทั้งหมด แล้วก็มาตัวโค้งนะครับปึ๊บดัด คำสั่งตรงนี้มันหายไปนะครับอ่าเราเอาขึ้นมา เนี่ยครับ อ่า Control เอฟ เก้า นะครับ มาแล้วครับ โอเคจากนั้นก็สร้างวงกลม สังเกตดูนะเอาไปที่ไม้บรรทัดก่อนนะสังเกตว่าห่วงมันตกมาเป็นแนวตรงนี้นะครับสร้างวงกลมตรงนี้นะครับ ปึ๊บอ่าก็ได้แล้วนะครับแล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับเป็นเมาส์ครอบทั้งหมด แล้วก็รวม ปึ๊บ อ่าได้แล้วนะครับ จากนั้นก็ลากออกมานะครับ อ่านี่เราได้แล้วนะครับไปที่ตัวเลขนะครับจิ้มตัวเลขพอกึ่งกลางนะครับอ่าแล้วก็มาคลิกขวา ขยายเส้นตรงนี้ออกนะครับ อ่าก็ตั้งค่าเป็นจุดหกนะครับ คลิกขวาเบรกคลิกทิ้งนะครับแล้วก็ไปที่ มีดนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับจิ้ม อ่าแล้วก็มา ดัดตัวนี้นะครับดัดเส้นสีดำตัวนี้นะครับอ่าเปลี่ยนเป็นสี ส้มก่อนอ่า ทำให้เป็นทรงหยดน้ำนะครับ อ่ะ delete ไปเหลือตรงนี้ไว้ด้วยนะครับจุดตรงนี้เอาไว้ แล้วผมก็จะมาดัดนะครับดัดปลายลูกศรสังเกตนะครับอ่าแบบนี้นะครับ โอเคจากนั้นก็ พลิกเส้นนะครับอ่าตามที่แบบฝึกหัดที่บอกเอาไว้เลยนะครับอ่านี้ แล้วก็ครอบนะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็ขยายเส้นต่อนะครับ สีแดง สองจุดเจ็ด ก็ได้นะครับ สองจุดห้า สองจุดเจ็ด ก็ได้ สองจุดเจ็ด ดีกว่า จะได้ดูใหญ่ๆหน่อยนะครับแล้วก็เอาบัวมาใส่ เอาบัวอยู่นี้ก็ได้ บัวนะครับ ลากมาใส่ปึ๊บ แล้วก็ รวมกลุ่มกันนะครับเอ้ยรวมเส้นกันนะครับ แล้วก็มาขยายเป็นสาม เปลี่ยนเป็นเส้นสีฟ้า ก็เอามาแยกออกจากกัน เหมือนแบบฝึกหัดที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือถ้าทำถึงสิบได้มันจะเข้าใจนะครับ ตั้งไปครับ แล้วก็ ปึ๊บ ครอบมัน กลุ่มมันนะครับ แล้วก็ครอบแล้วก็กลุ่มนี่ครับก็เรียบร้อยนะครับแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับ และแบบฝึกหัดที่สองนะครับตรงนี้เนี่ยก็ได้แล้ว มันต้องเริ่มจากงานง่ายๆไปก่อนนะครับค่อยไปยากๆนะครับไม่งั้นมันจะงงนะครับประมาณนี้นะครับ